ครับสวัสดีครับพบผมครับช่องสไตล์บ้านๆ channel นะครับวันนี้ก็มารีวิวเครื่องเสียงรถยนต์ติด ฟังในบ้านนะครับนี่ครับไม่ได้รีวิวมานานมากเลยนะครับ ห่างหายไปนานครับวันนี้ก็มามืดหน่อยนะครับเพิ่งเลิกงานมานะครับวันนี้ก็พอดีช่างเขาทำเครื่องเสียงเสร็จพอดีนะครับตัวนี้เป็นตู้ sub 10 นิ้วนะครับนี่ครับ หนึ่งคู่นะครับ กลาง6 นิ้วครึ่งครับ2คู่แหลม2คู่นะครับชุดนี้สเปคนี้นะครับเป็น10 นิ้วโครงหล่อนะครับแม่เหล็ก2ชั้นนะครับแม่เหล็ก156นะครับเนี่ย ดูนะครับสเปคนะครับ power 2ตัวนะครับกลางตัวหนึ่งนะครับเบสตัวหนึ่งนะครับ pre นะครับเป็น pre คุมเสียงตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ pre ไมค์ตัวหนึ่งนะฮะ เครื่องเล่นนะครับเป็นเครื่องเล่น DVD นะครับ
DJ Phil Fuentes.
พร้อมไฟสีน้ำเงินนะครับชุดนี้นะครับโทนเป็นโทนสีดำส้มนะครับชุดนี้นะ พอฟังนะครับมินิกระทัดรัดนะครับ เสียงไม่เล็กนะครับตัวเล็กๆเนี่ยเสียงไม่เล็กนะครับ เนี่ยมาดูสเปคข้างหลังนะครับตัวนี้นี่ครับกิฟด้านข้างนะครับ sub ก็แยกนะครับกับชุดเสียงกลางนะฮะข้างหลังก็เป็นสักหลาดนะครับตามสเต็ปของช่างไก่นะครับนี่ครับ switching มีให้พร้อมนะครับ switching แล้วก็มีที่หนีบนะครับแล้วก็มี Speakon นะครับแยกเลยครับตู้ sub Speakon นะครับแยกให้นะฮะเวลายกยกง่ายนะครับ เนี่ยสีน้ำเงินนะครับ มีล้อให้พร้อมนะล้อก็มีนะฮะตัวนี้ เดี๋ยวเราฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยว test เสียงให้ฟังนะ มาฟังเสียงกันนะครับ
DPR Beats. DJ Phil Fuentes Remix.
โอเคนะครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับดึกแล้วครับประมาณตอนนี้เวลา
The new challenger of Western Visayas.
2 ทุ่มแล้วนะครับอันนี้ก็มารีวิวให้ดูนะครับ
This is Team Capiz, powered by GRMC Pro DJ.
สำหรับชุดนี้ก็ นี่ครับ sub 10 นิ้วนะครับ1คู่นะครับแหลม2คู่นะครับ กลาง2คู่นะฮะชุดนี้นะฮะ นี่ครับ สำหรับใครที่คนสนใจก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ช่างไว้ให้นะครับแล้วก็โทรมาสอบถามเรื่องราคาสเปคแบบไหนนะฮะ ก็ผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับแล้วก็มาคุยกับช่างเอานะครับถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์โทรไว้ให้นะครับ นี่นะครับวันนี้ก็มารีวิวดึกๆหน่อยนะครับ มาแบบรีบๆลนๆนะฮะ นี่ครับใครสนใจก็เดี๋ยวผมลงเบอร์โทรไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ